เม กตมนุสรังนาหิรุณัง ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยุแห่งประเทศไทย สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัส ครับนิมนต์พระพิธีธรรมได้พิจารณาชักผ้า ครับ ทางคณะสงฆ์นะครับที่ได้แจ้ง ความประสงค์เป็นเจ้าภาพ ท่าน ดร.เรืองฤทธิ์บุญเนื้อ นายกสโมสรและศรีนครอุบล ไลออนชนชน ลำดับที่สอง ได้ถวายจตุปัจจัยนะครับท่านเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ คณะครอบครัวหลักเขต ได้ถวายจตุปัจจัยเป็นคณะกรรมการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปทุมเรียนเชิญครับ พลังจิตตานุภาพ สาขา 44 รุ่นที่ 43 โดยท่านพันโทธีรศักดิ์อินหา ครูสมาธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 44 รุ่นที่ 44 นะครับได้ ครับเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ นำเรียนทั้งสี่ท่านได้ถวายจตุปัจจัยกับพระอภิธรรม เรียนเชิญครับ กับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปทุม บัวครับเรียนทั้งสี่ท่านครับ ชมพูศรี ประธานวิทยากร ลูกเสือชาวบ้าน ร้อยตำรวจตรีกองนีแสงลับนะครับ รองสารวัตรกองกำกับการ ยั่งยืน คุณอัชรา กาญจนพิพัฒน์ และคุณศรีสิงห์นะครับ เรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ การวิทยาลัยขุขันธ์ คุณพัชรินทร์ คุณเอกพล ตะนะมี พิธีครับ เรียนเชิญครับ